สวัสดีครับวันนี้นะครับเราพามาดูบ้านที่บ้านม่วงนะครับ ก็ตรงนี้ใกล้เมืองนะครับ แล้วก็ไม่ไกลเมืองมากนะครับ ตรงนี้นะครับยังอยู่ที่ สถานที่สำคัญหลายอย่างนะครับ มีทั้ง ตลาดชุมชนบ้านม่วงนะครับ แล้วก็มีเซเว่นอีเลฟเว่นรวมถึงปั๊มน้ำมัน PT นะครับ ก็อยู่แถวนี้ไม่ไกลมากนะครับ ก็สะดวกเดินทางนะครับ ถ้าเราจะเข้าเมืองนะครับ ไม่เกิน 20 นาทีครับ เราสามารถขับจากตรงนี้เข้าเมืองได้ภายใน 20 นาที แล้วก็ไปสนามบินใน 15 นาทีเท่านั้นนะครับ ที่ตรงนี้นะครับจะอยู่ติดกับโครงการเดอะทีนะครับ ซึ่งเป็นโครงการหมู่บ้านนะครับของเดอะที แล้วก็เส้นทางตรงนี้นะครับยังสามารถไปที่เขื่อนอุบลรัตน์ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูเนื้อที่ข้างในกันเลยครับ ก็หลังนี้นะครับจะเป็นบ้านพร้อมที่ดินนะครับ คุณสามารถจะจัดสรรอะไรก็ได้ตามแบบที่คุณต้องการนะครับ เนื้อที่นะครับคือ 1 งาน 54 ตารางวานะครับสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ ไปดูกัน นี่นะครับก็จะเป็นทางเข้าตั้งแต่แรกเลยนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นสวนนะครับ เป็นสวนที่เราสามารถที่จะจัดสรรอะไรก็ได้แล้วแต่เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีบ้านหนึ่งหลัง เป็นที่ที่ต้องบอกว่าเหมาะสมมากๆสำหรับใครที่ต้องการพื้นที่ไว้ปลูกบ้านเล็กๆนะครับ ไว้ทำสวนนะครับ ราคาตอนนี้ต้องบอกว่าถูกมากๆนะครับ แถวนี้เพราะว่าณตอนนี้เนี่ยมันเริ่มจะมีผู้คนเข้ามาอยู่อาศัยยิ่งมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ราคาในอนาคตเนี่ยอาจจะแพงกว่านี้นะครับ แล้วก็อาจจะหาไม่ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่มารีบซื้อตอนนี้เนี่ยผมว่าราคาในอนาคตก็จะสูงมากกว่านี้ หรือถ้าเกิดว่าใครไม่ถูกใจนะครับ เราอาจจะอยากจะแต่งเติมบ้านนะครับ แล้วก็ปรึกษาทางเราได้นะครับ ตรงนี้เรารับทำนะครับ แล้วก็มีบริการหลายอย่างนะครับ การยื่นสินเชื่อนะครับ ก็ตกแต่งบ้านนะครับ ถ้าใครสนใจนะ อยากจะให้เราตกแต่งให้ก็บอกรายละเอียดเรามานะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะสอบถามนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ให้ แอดไปที่ Line แอดนะครับ @455CKEUX นะครับ หรือว่าคุณจะโทรไปที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ก็คือเราก็จะ บริการให้ท่านนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ก็อย่าลืมติดต่อมานะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ